มีแพ้อะไรแบ่งบ้างวันนี้
มีนี่พี่
มีเยอะเลย
พอเกษมเลย
พ่อเกษมพี่ไม่ค่อยถนัดนะ
ใช่
เห็นพี่ถ่ายคลิปกับ เห็นถ่ายคลิปกับพี่แจ็คกับอะไรมีพ่อเสียอย่างเดียวเหรอใช่
ใช่เอาพอเกษมแล้วแหละ ใช่
ไม่ได้นะ
เอาพอเกษมแล้วแหละ
พี่ต้องปรึกษาพี่เขาอีกอยู่นะ อันนี้ปีไหนนี่
17พี่
ปี17เราก็ไม่ใช่สายตรงซะด้วยดิ ราคาไม่แม่นเลยอ่ะ เท่าไหร่
เอา1,500พี่
1,500 500แล้วกัน เอา500มาขายไม่ถึง 1,500 ขายไม่ถึง
ไม่ไหวพี่ เล่นเอา1,000เลย
อย่างนี้ละ1,000เหรอ
ให้พี่บอยคนเดียว
เอาต่อให้จบแล้วกัน800
ขาย
โอเคขายโอ้โหจบไวด้วย
จบไปหิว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 
จบไวด้วยหิวด้วยอ๋อ800อ่ะไม่รู้พี่จะขายได้กำไรหรือเปล่านะ
ครับพี่ ได้พี่
โอเคอันนี้พี่โอนให้
ได้
อ้าวพี่เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์บอย ขายดีไหม
แบ่งก็ได้อยู่พี่ขายได้นิดๆหน่อยๆนะพี่
อ๋อพญาพิชัยเท่าไหร่เนี่ยกระไหลทอง
พญาพิชัย อันนี้เอา15,000
อ๋อกระไหลทอง เอ้ยพ่อเกษมมาเท่าไหร่อ่ะ
พ่อเกษมอันนี้ก็15,000
โอ้ไม่น่าเลยครับ
เดี๋ยวพี่เอ๋เดี๋ยว เอาดูก่อนดิโอ้ไม่ชมเลยชมกันดิ
โอ้15,000
นวา17
โอ้15,000ไม่ถึง
เอาเท่าไหร่อะพี่
ต่อได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ 1,500แล้วกัน
1,500เลยเหรอพี่เนื้อนวะ
มันทองแดงมันว่าที่ไหนล่ะ
ใช่เหรอ
มันทองแดงเนี่ย
เอาไม่เป็นไรพี่เอา 2,000ได้ไหม
เอาไหมล่ะ โอ้1,500เต็มที่แล้วไม่เป็นไรเต็ม
โอ้เอาโอเคพี่เอาต้องเอาแหละมีกำไรก็ทำหมดอะ
1,500นะ
1,500อ่ะผมใส่ซองให้ราคานี้ไม่ถูกไม่ให้ซองแล้วกัน
ไม่เป็นไร
โอเค ขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้1,500อ่ะเจ็ดอ่ะมีกำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาแหละ
โอ้มาแต่เช้าเมื่อยมากเลยจ้ะ
ฮะ
ได้มาไม่กี่องค์ไง4-5 องค์ไงเนี่ย
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ก็เนี่ยมีหลวงพ่อเกษมเลยหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยอะไรเงี้ย
ครูบาพ่อเสียง อันนี้เท่าไหร่
นี่บล็อกอะไรไม่รู้ ดูดิ
อันนี้แตงโม เสียนหนามไม่มีเอนิยมสุดพี่อันนี้ขายได้ประมาณ25,000อันนี้เอาเท่าไหร่อ่ะ
เสนาไม่เพน่ะอ๋อ เอากี่องค์อ่ะ นี่ เอาวะ
อ๋อนี่เหรียญพระพา
พ่อพา นวะ
นวะ นวะอะไรพี่ ไม่ใช่ทองแดง
แดงอะไรมันมีหมายเลขข้างหลัง
หมายเลขเขารันเลขเกไว้ โอ้ไม่
อ๋อ ต่อเลขเก๊เพื่อรันเหรียญเก๊เนี่ยนะ
ว่าเก๊เหรียญที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เอาเก็บไว้เก็บไว้ไม่เอาไม่เอา
ผมยังไม่ได้
เดี๋ยวดูอีกทีดิ อันนี้เอาเท่าไหร่
เหรียญมันเก๊เอาเหรียญแท้ไป เนี่ยแตงโมเนี่ย
เอาเก็บไว้
เก็บไว้มันเก๊
เอาดูอีกทีดิ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
จะซื้อเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
นี่ซื้อ20,000พี่เอางี้
เอาไง
ผมซื้อ20,000ผมเอา2เหรียญนี่แล้วกัน ผมขอเอาไปดูเป็นตัวอย่างพี่
เหรอ มันมีหมายเลขข้างหลังนะ
เออเอางี้ถ้าไม่ขายก็ไม่เอาสักเหรียญเลยอะคู่นี้ไม่เอาละ ถ้าขายก็เอา20,000
เหรอ อ๋อก็ได้20,000ก็ได้
เอานะ
เดี๋ยวเก็บไว้นี้เก็บไว้ก่อนไม่ได้
ไม่ได้พี่
โอ้อุตส่าห์ซื้อมาเดี๋ยวไม่เป็นไรถัวกับเหรียญนี้ไปแล้วกัน
สอง หัวไปเอาเงินสดหรืออะไร
เดี๋ยวโอนมาก็ได้
โอนนะ
อันนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่มีธุระไปไหนแล้วพี่ไปเลยไปเลย
ไปกินข้าวก่อน
เออ หืมนวะนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
อะไรนะ
ฮะ อะไร
อ๋อ